ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมาขอรีวิวสินค้านิดหน่อยนะครับนั่นก็คือขาตั้งกล้อง นะครับ ยี่ห้อ MOZA Mini-S Essential นะครับผมตัวนี้เพราะว่าคลิปต่อไปที่เพื่อนๆจะได้ชมกันก็คือว่าจะถ่ายทอดจาก ขาตั้งกล้องหรือขาไม้กันสั่นยี่ห้อ MOZA Mini-S Essential นะครับ ส่วนการทำงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไปดูกัน อันดับแรกนะครับขาตั้งกล้องมันจะเป็นแบบนี้ก่อน นะครับเป็นแบบนี้ อุปกรณ์การใช้งานหรือว่าวิธีการใช้งานนะครับไม่ยากนะครับ อันดับแรกเราก็ปลดล็อกก่อนปลดล็อก ก็บิดขึ้นมานะครับ ขึ้นมาให้มันได้ล็อกครับผม นี่ครับจะเป็นล็อกแล้วแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับค่อยบิดมา ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ขาตั้งกล้องของเราเป็นแบบนี้แล้วนะครับผม แล้วเราก็ใส่โทรศัพท์ นะครับ โทรศัพท์ของเรานะครับวิธีใส่ไม่ยากเลยนะครับ เราใส่เลย มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เราจะต้องตั้ง balance นะครับ แบบนี้มันยังไม่ตรงกันนะครับก็คือ balance ก็คือว่าให้มันได้ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับผมไป นี่คือ balance แล้วนะครับ เพราะว่าจะทำให้มอเตอร์มัน ทำงานน้อยลงนะครับผม ต่อไปเราก็จะทำการเปิดนะครับ ปุ่มสีแดงนี้เรากดค้างไว้เลยนะครับ ก็จะทำงานแล้วนะครับมันก็จะมีไฟบอกสถานะเป็นสีฟ้านี่ครับผม ก็คือว่าสามารถใช้งานได้8ชั่วโมงนะครับเหลือๆนะครับ ลักษณะการทำงานของมันก็สามารถใช้ได้แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปผมก็จะมาบอกโหมดนะครับโหมดมันมีโหมดอยู่ เอาหลักๆเลยนะครับประมาณ5โหมด6โหมดนะครับผมจะบอกแค่นี้ก่อนนะครับและที่สำคัญนะครับยี่ห้อนี้มันมีแอปนะครับ แอปสามารถเชื่อมต่อกับไม้กันสั่นนะครับทำให้ภาพวิดีโอของเรา มันสามารถ ปรับแต่งได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมแต่วันนี้เราเอาขั้นตอนในการใช้ไม้กันสั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของโหมดต่างๆเลยไปดูเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาโหมดที่1โหมด Pan Follow Mode ไปดูกันเลยครับผม ต่อไปก็คือโหมด Flip Follow Mode นะครับ กด สวิตช์ตรงแฮนด์ตรงนี้นะครับ ค้างหนึ่งครั้งครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โหมดที่ 3 นะครับ Low Follow Mode นะครับ กดตัว M นะครับ ตัว M ตัวนี้ 2 ครั้งนะครับ 1 2 เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ต่อไปโหมดที่ 4 นะครับ Inspection Follow Mode กดปุ่มข้างล่างนะครับ 3 ครั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โหมดที่ 5 นะครับ Sport Follow Mode กดปุ่มข้างล่างนะครับ 2 ครั้ง 1 2 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โหมดที่ 6 นะครับ โหมดสุดท้ายนะครับ กดตัวนี้ 2 ครั้งแล้วกดค้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการ รีวิวของไม้กันสั่นนะครับ MOZA Mini-S Essential นะครับผม ต่อไปก็ คลิปที่ผมจะลงนะครับ ก็ถ่ายทำจากไม้กันสั่นตัวนี้แหละ ยี่ห้อนี้แหละครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ มันโซฟาเลยนะ